ลองเอาซีซั่นเอาชื่อตอนไป search ดูได้เลยนะครับซีซั่นสี่ อี พี ยี่สิบเอ็ด Merge in Chains ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีไวรัสชื่อ Osaka Flu มาจากญี่ปุ่น โดยมีคนจามใส่กล่อง และหลังจากนั้นเขาก็ปิดกล่องขนส่งมาอย่างที่เมืองที่ครอบครัวซิมสันอยู่ซึ่งคืออเมริกา ก็กลายเป็นว่าโรคระบาดเนี่ยก็ระบาดไปทั่วเมืองเลยโควิด สิบเก้า โรคระบาดที่มาจากเอเชียเข้าสู่อเมริกาแล้วก็กระจายไปทั่วโลกซีซั่นที่ หก อี พี สิบเก้า ชื่อตอน Lisa's Wedding ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตัวละครตัวหนึ่งครับที่ได้ใช้ FaceTime ผ่านนาฬิกาข้อมือ เสมือนแบบใช้ Apple Watch พอผ่านไป ยี่สิบ ปี ระบบนี้ก็มีขึ้นมาจริงๆ ซีซั่นที่ เก้า อี พี ที่ หนึ่ง ชื่อตอน The City of New York versus Homer Simpson ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คือจะมีฉากหนึ่งครับที่ตัวละครเนี่ยหยิบแผ่นโฆษณาออกมาโชว์นะครับ นิวยอร์กตัวเริ่มเลยอยู่ข้างบน รองลงมาครับมี เก้า ดอลเก้าเหรียญเนาะอยู่ข้างล่าง แต่สิ่งที่สำคัญครับมันคือตึกคู่ที่อยู่ด้านหลังสูงเท่ากัน ณ เวลานั้นนะครับ ตึกแฝดชื่อดังที่อยู่กลางกรุงนิวยอร์กก็คงไม่พ้น World Trade Center คือคนมาจับสังเกตได้ในภายหลังว่านี่มันอาจจะเป็นคำบอกใบ้ที่ถูกใบ้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ว่าจะเกิดเหตุการณ์